นันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าดินดำเชิญขออนุญาตเชิญนะครับ เชิญหน่วยงาน ปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี
ก็จะ ได้เชิญ
ถวายความเคารพ
ให้ เด็กเหล่านี้ได้ต่อยอดและมองเห็นความสำคัญของในการปลูกต้นจังหวัดท่านก็ดำริว่า บริเวณน้ำตกวังก้านเหลืองเนี่ยน่าจะปลูกได้นะครับ
สระบุรีลพบุรีแล้วก็ในโซนของจังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้นนะครับ ท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับเป็น ลำห้วยที่แบ่งในสอง
ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีได้ตระหนักถึงความสำคัญจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระ
พระราชดำริครับ จังหวัดลพบุรีครับ ตอนนี้
นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ท่านผู้บริหารท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
พวกเราอ่ะเวลามีห้างเดียวคือเราจะไปคือเซ็นทรัลลาดพร้าว มันไม่มีห้าง
ครับ ครับ กำลังดูนะครับ ขอบคุณท่านครับ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่าน
ไม่เป็นไร นี่หลายคนไม่รู้เขามีประตูเลย
ถามท่านรองว่าท่านรองว่าพระเทวดาประจำต้น
ท่านผู้กำกับก็มานะ
<laughs>
ปีหน้า ต้นปีหน้าเลยเหรอ ส่วนใหญ่เขาจะมา